เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำว่าโรงเรียนผู้สูงอายุ หรือว่าโรงเรียนคนแก่มาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าโรงเรียนที่ว่านี้ค่ะ จะมีหน้าตาอย่างไร เขาสอนอะไรในโรงเรียนนี้บ้าง และที่สำคัญจะเรียนไปทำไมในเมื่อไม่ใช่เด็กๆแล้วเป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานจากคุณพงษ์ระพีประพฤติดีค่ะ
เนื่องจากโครงสร้างประชากรของประเทศไทยกำลังเปลี่ยนแปลง มีสัดส่วนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้โรงเรียนผู้สูงอายุจึงถูกจัดตั้งขึ้นโดยทุกภาคส่วนของสังคม เพื่อให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมต่างๆนอกบ้าน เป็นการคลายความเหงา รวมถึงการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยเลขาธิการมูลนิธิสภาวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยกล่าวว่าโรงเรียนผู้สูงอายุพัฒนามาจากชมรมผู้สูงอายุที่ตั้งอยู่ทั่วประเทศ โดยโรงเรียนผู้สูงอายุจะให้ประโยชน์ด้านต่างๆ มีการเน้นให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการปรับตัวเข้ากับสังคมที่เปลี่ยนแปลง
เราเห็นว่ามีรูปแบบของโรงเรียนผู้สูงอายุที่หลากหลายนะคะ จึงได้ทำการวิจัยศึกษาวิจัยนะคะ โดยให้นักวิจัยไปถอดบทเรียนนะคะ ว่าโรงเรียนผู้สูงอายุที่เป็นตัวอย่างที่ดี มีกิจกรรมการเรียนรู้ และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมรรถนะของผู้สูงอายุเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ก็ไปถอดบทเรียนมาแล้วก็ยกร่างเป็นหลักสูตรนะคะ ที่มองเห็นว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จของโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ
ตัวอย่างเช่น โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลนครรังสิตแห่งนี้ เริ่มจัดตั้งโดยการเชิญประธานชมรมผู้สูงอายุในเขตเมืองมาเรียนเรื่องการเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนงานของชมรมก่อน และประธานชมรมผู้สูงอายุเหล่านี้จึงนำไปถ่ายทอดต่อกันในกลุ่ม ปรากฏว่าได้รับความสำเร็จ มีการบอกต่อกันในชมรม และมีผู้สูงอายุทยอยมาเรียนเพิ่มมากขึ้น จึงเกิดเป็นที่มาของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลนครรังสิตแห่งนี้ โดยมีสมาชิกแต่ละรุ่นประมาณ หกสิบ คน ได้ดำเนินการมาแล้วเป็นรุ่นที่ห้า
มันมีพลวัตมีการตื่นตัว แล้วก็มีการบริหารจัดการตัวผู้สูงอายุเอง เพราะฉะนั้นพอพอสองหลักสูตรแรกเราเกิดขึ้นปุ๊บเราก็เริ่มมาดีไซน์หลักสูตรที่สามว่าเอ๊ะเราต้องการอะไรในโรงเรียนผู้สูงอายุ ตามบริบทในเขตเมืองเนี่ยแหละ โดยเอาแกนนำที่เคยเรียนเนี่ยแล้วก็มาบอก มันก็จะมีวิชาบางวิชาที่เป็นวิชาที่เอ่อเอ่อที่มีความจำเป็นในเชิงสังคมเมือง มีวิชาเรียนคอมพิวเตอร์ เรียนไลน์เรียน เฟซบุ๊ก เขาปรากฏว่าผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวเหงา ใช้เทคโนโลยีไม่เป็น พอใช้เทคโนโลยีเป็นจะให้อยู่ตรงไหนของประเทศไทยเขาก็มีความสุขได้
ด้านป้าพัชรินผู้เรียนในโรงเรียนผู้สูงอายุนครรังสิตรู้สึกว่าตั้งแต่มาเรียนทำให้เกิดความรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ อีกทั้งยังได้สัมผัสการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น มีการนำองค์ความรู้ที่ได้รับกลับไปเผยแพร่กับสมาชิกที่อยู่ในชุมชน เป็นการเพิ่มศักยภาพในการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง
ก็ได้นำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับสมาชิกที่ที่อยู่ในในชุมชนของเรานะคะ บอกกรรมการก่อนว่าเออไปเรียนมาดีนะ ถ้าต่อไปใครมีโอกาสก็ขอให้มาเรียนบ้าง แล้วก็จะเอาความรู้ที่เขาจะสอนเรื่องอะไรเรื่องอะไรบ้าง แต่ละสัปดาห์เนี่ยจะเรียนไม่ซ้ำไม่ซ้ำวิชาเลยค่ะสิบเจ็ดครั้งที่เรียนมาไม่ไม่ซ้ำเลยค่ะ
ปัจจุบันโรงเรียนผู้สูงอายุได้ก่อตั้งในทุกภาคทั่วประเทศ โดยเน้นการจัดกิจกรรม ถ่ายทอดความรู้และแนวคิด การศึกษานอกโรงเรียน เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ก็เพื่อต้องการพัฒนาผู้สูงอายุให้มีศักยภาพในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุของประเทศในอนาคตอันใกล้ ณรงค์ฤทธิ์อ่อนลั่วถ่ายภาพ พงษ์ระพีประพฤติดี ทีมข่าวเชิงลึกททบห้า รายงาน